ขอยืนยันกับท่านว่ากับท่านประธานไปยังสมาชิกสภาและพี่น้องประชาชนว่าการดำเนินการของรัฐบาลจำเป็นต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศประชาชนเป็นหลักและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ต้องการทำเหมืองหรือยึดเอาเหมืองมาเป็นของรัฐนะครับอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันตรงนี้ นะครับเพียงแต่ว่าขอให้ปฏิบัติตามระเบียบหรือกฎหมายเรื่องพรบแร่ใหม่ให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะครับ รัฐบาลในสถานการณ์ปัจจุบันยินดีต้อนรับนักธุรกิจนักลงทุนที่สามารถปฏิบัติการตามกฎหมายสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่กับประชาชนไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ หรือให้มั่นใจว่าไม่ก่อความเสียหายให้กับสภาพแวดล้อมรวมทั้งการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์อย่างสมดุล เรื่องนี้ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการผมขอให้การอภิปรายนี้เป็นไปด้วยความระมัดระวัง ไม่เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของประเทศเรานะครับคำถามหลายข้อเกิดจากการอนุมานของผู้อภิปรายเองที่พยายามจะบิดเบือนให้พี่น้องประชาชนเห็นว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วอย่างร้ายแรง ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงทุกครั้งผมก็ได้ตอบคำถามในการอภิปรายมาเสมอเสมอมานะครับแต่ผู้อภิปรายอาจจะไม่ได้ตั้งใจฟัง ผมได้เรียนให้ทราบเสมอว่าการเจรจานั้นเกิดขึ้นโดยคำแนะนำของคณะอนุญาโตตุลาการ ซึ่งเป็นทางออกที่ดีสำหรับกรณีพิพาทนี้ เนื่องจากมีความเข้าใจกันนะครับมีความไม่เข้าใจกันอยู่หลายประการเพราะฉะนั้นการเจรจาบนความไม่เข้าใจกันต้องใช้เวลาและอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดคู่เจรจาอยู่แต่ละประเทศคนละประเทศก็เป็นเรื่องที่ต้องให้ใช้เวลาในการทำความเข้าใจ ประการต่อมาผมได้อธิบายเป็นครั้งที่2ไปแล้วว่าการฟ้องร้องของคิงเกตนั้นเป็นเพราะความไม่เข้าใจและคิดว่าบริษัทลูกในประเทศไทยไม่รับความเป็นธรรมถูกเรื่องปฏิบัติเพราะมีผู้ถือหุ้นเป็นบริษัทต่างชาติข้อฟ้องร้องจึงระบุว่ารัฐบาลมีเจตนายึดเหมืองอย่างคืบคลานโดยไม่ต่อใบอนุญาตตั้งแต่ปี 2554 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน เข้าใจผิดว่าประเทศไทยนั้นจะเข้าไปทำเหมืองเสียเอง ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ หลักการสำคัญของรัฐบาลก็คือมุ่งหวังประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ การปฏิบัติต่างๆของหน่วยงานต้องเป็นไปตามกฎหมายและหลักธรรมาภิบาลข้อสรุปก็คือ ไปสู่การเจรจา การเลื่อนการอ่านคำพิพากษากระบวนการปฏิบัติของฝ่ายไทยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทั้งสิ้นรวมทั้งกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่สามารถจะได้รับอนุญาตใดๆเรื่องการทำเหมืองเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตโบราณสถานโบราณวัตถุ ผมดีใจนะครับที่ฟังทั้งสองฝ่ายพูดมาในวันนี้ผมถือว่าก็มีทั้งผู้ที่เข้าใจมีที่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจนะครับสิ่งใดไม่เข้าใจก็เป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องรับไปดำเนินการและชี้แจงแต่ผมไม่สามารถจะพูดได้ว่า ใครผิดหรือถูกในเวลานี้เพราะมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยการพูดจาอะไรต่างๆขอให้ระมัดระวัง ถ้ามันเกิดปัญหาเกิดขึ้นมาในอนาคต คงไม่ใช่ผมคนเดียว มันก็ต้องย้อนกลับไปสู่ตั้งแต่รัฐบาลปีไหนก็ไม่รู้นั่นแหละ